ถึงจะไปไหน
จะไปเอา candy
เอาที่ไหนล่ะลูก
เอาที่เขา
ที่เขาที่ไหนเราควรจะทำยังไงล่ะ
เราควรจะเคาะประตูแล้วเขาก็จะให้
หรอ
ใช่
แล้วตอนนี้จะออกบ้านเนี่ยเราจะทำยังไง
เราก็แต่งตัว
จะเดินไปเหรอ
ใช่
วันนี้เป็นวันอะไรอะลูก
วัน นี่ วันฮาโลวีน
หรอ
เขาใส่ชุดฮาโลวีนกันหมดเลย
หรอ
ใช่
อ๋อต้องไปเคาะประตูบ้านเอา candy วันนี้เราแจก candy เขาได้ไหม
ได้เหมือนกัน
หรอเราแจก candy ดีกว่าเนาะ
เด็ก candy แล้วก็เขาก็จะให้เองถ้าแต่ง candy อ่ะเขาก็จะให้เอง
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ให้ไม่เป็นไรหรอกแต่เราเป็นคนแจกก็ได้ โอเคไหม
อืม เรา
โอเคไหม
เราจะเคาะประตูดีกว่าไหม
รอ
เราจะเคาะประตูแล้วก็เขาก็จะให้เองอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูกวันนี้เราเป็นวันที่เราแจก candy เขาก็ได้โอเคไหมครับ
แล้วก็ไม่แจก candy เขาอ่ะแล้วก็จะเคาะประตูเขาแล้วก็เขาก็จะให้ candy อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยประเคาะประตูย่าเนาะขากลับมาก่อนนะครับโอเคไหม
แล้ว เขาไม่เคาะประตูย่า
โอเคนะ
ลูกพับ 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 ลูกพับจะเคาะประตู แล้วเขาก็จะให้เองอ่ะ